สวัสดีครับพบกับช่างพงนะครับ
มีอะไรพี่ครับ
เกิดอีหยังอยู่ซอยเศรษฐี
นั่นเราเห็นเขา มุ่งกันอยู่เลยมีหยัง
นั่นล่ะ บ่แม่นเขาเถียงกันบ่ จักทุ่มแล้ว
โอ้ สี่ 2-3 ทุ่มแล้ว
4-3 ทุ่มแล้ว
สี่สามทุ่มแล้วไปเบิ้งไป
อ๋อเขาเถียงกันบอกไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
รีบไปดูนะครับมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย อะไรอะครับ
เรียกเสียงกัน
อะไร
เสียงดังนะต้องเสียงดัง
ครับ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นี่ครับต้อง
ค่ำๆมืดๆ3 ทุ่มแล้วนะครับ
ให้เจ้าของพื้นที่พามานะ
ยังมีการมุงกันอีกนะครับ
ครับเจ้าของพื้นที่
ก็เลย
เฮ้ย
ปวดหัวมาก
มุงอะไรอีกมุงอะไรอีก
ไอเดียนะครับ
ทำอะไรไอเดียอะไร
มีอะไร
หื
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ของยี่ห้ออีกผ้าเขาแบบบางมากนิ่มมาก
มีอะไรอ่ะพี่
ว่ายน้ำชุดชั้นใน เย็บไม่ได้
ไม่ผ่านนะให้เข้าโรงงาน
โอ้ โอ้พี่อ๋อ
ชนีจะต้องเย็บผ้าที่แบบว่า
ยังไม่ไหวออก
ยังทำบ้านอีกเหรอนี่
ฮะ
แข็งๆนิด
ยังทำบ้านอีกอยู่เหรอ
ไม่แล้วพักแล้วครับ
สวัสดีค่ะอยากเห็นตอน
ฮะ
พักแล้ว
บ้านเชื่อมต่อกันค่ะเป็นห่วงลูกๆจ้าเชื่อมค่ะเชื่อมนะคะ
เอา มันจะ 3 ทุ่มแล้วพี่ยังจะทำบ้านกับมันพอได้แล้ว
แมวดำคนสวยกินข้าวยังคะโอ้
พอแล้วทำงานแล้วนั่งตั้งนานนั่งแต่2 ทุ่มเนี่ย
ฮะ
อ๋อ
แซวคุณแมวดำ
หรอ
รอแกอยู่เนี่ยไปไหน
ฮะ โอ้ผมก็ไปช่วยลุงผสมปูน
ทำอะไรกันอยู่
ก็เท
วางศิลาฤกษ์บ่
เธอ
ฐาน
วาง
เชื่อเลย
เทฐาน
ฐานนั่นแหละ
<laughs>
เขาต้องใช้พามมาไหม
เทฐาน
ให้พา เขาดูหรือยังอะเขาดูเลิกหรือยังนะว่าจะตั้งตรงไหนนะ
ต้องใช้พามไหม
ดูแล้ว
ดูตรงไหนใครดูมาให้
เขามีคนดูอยู่มั้ง
มีคนดูอยู่มั้ง
เออ
เขาปักให้แล้ว
ที่เรายังไม่ดูอ่ะ
เอาไปลุย
เอ้า ไปไหนครับ
ลุย
ทำงาน
นอนเนี่ยครับ
ทำงาน
ไม่ช่างพงว่าได้ยินเสียงอะไรเลย
ได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนนึกว่าพี่อ๋อกับพี่รัฐ
อะไรในซอยมีอะไร
ขัดใจกัน
โอ้ยด่าแล้วจนตอบมันต้องมาห้ามมันเนาะ
สวัสดีจ้าเอมจ้าสวัสดีคุณดวงพรรัตน์นะคะ
เอาเหรอ พี่รัฐ
ฮะ
สรุปแล้วจะนอนบ้านใคร
ไม่หรอกพี่อ๋อกับพี่รัฐไม่ได้พูดเลยพี่อ๋อกับพี่รัฐบอกว่าโก้อะไรโอโนโนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเขาเป็น
อ๋อ ภาษาอังกฤษ
สาวโรงงานเย็บไอ้ชุ
อืม
เย็บชุ
ดชั้นใน
โอ
ดว่ายน้ำชุดว่าย้น้ำ
ชุดว่ายน้ำชุดอะไรเนี่ย แอนนิต้า
ทำจนค่ำจนมืด
แอนิต้า
ชุดแอนนิ
นะ
ของยี่ห้อ
ต้า อยู่
เม
เม
ชลบุรีอยู่
มาต่อยถึงกลับ
และช่างอ๋อ
ชลบุรีน่ะ
มาแยกกันเลย
อ๋อค่ะ ก็เพิ่งทำเมื่อกี้นี้ค่ะทำเมื่อกี้นี้ค่ะ
โอ้
อยู่ชลบุรี
ก็เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี้ค่ะคุณนก
เอาถามด้วยความห่วงใย
แมวดำแมวดำ
ว่า
กินข้าวหรือยังครับ
ไปเรียกทีมงานมาหน่อยครับผม
ไม่กินข้าวเย็น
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 โอ้พี่เมงน่ารัก
อ๋อ
ไอ้เน่ง
อะไปเรียกทีมงานมา
ไอ้นิกแล้วมากินนี่น่ะ
ก็นับตอนนี้เข้ามี
เอ้า
กับแก้มกำลังมาเลยไอ้นิกมันเรียบร้อย
กับแก้มกับแก้ม กับแก้ม
โอ้พี่กำลังไปล้างมือว่าจะมากินกับแก้ม
ไปเรียกทีมงานมาตอนนี้ไม่ไลฟ์แล้วค่ะ
ไม่ได้ดูอะไรเลยพี่เลยบ่นเลย
บนเลย
เออด่าเลยน่ะ
เฮ้ยมันปีนขึ้นได้นะ
โอ
แกก็ไลฟ์
โอ้ยมันจะไปปีนได้ยังไงไม่มีอะไรมันก็ยังกระโดดขึ้นไปกินเลย
้ เอาแล้วครับ
<laughs>
อันนี้กวาดเรียบเลยอะไรเนี่ย
เนี่ย แล้วพี่อ๋อจะ
เสร็จ
กดไลค์ค่ะ
ได้นอนในบ้านไหมวันนี้
กดไลค์กดไลค์อ่ะดันดันได้นะคะดันดัน
ช่างมันนอนนี่ก็ได้
นอนนี่ก็ได้
มาค่ะเยี่ยมเยี่ยมจ้า
คิดว่าจะหลับเหรอ
นะครับ
ขอบคุณค่ะคุณซัมซุง
ยุงเยอะขนาดเนี้ย
คอนโดมีตัวหนึ่งเออนะ หมอนก็มีแล้วเขาให้มาลูกหนึ่งเมื่อเช้านี่เมื่อตอนเย็นนะ
เอาแล้วบ้านยายป้านี่แหละล็อกได้ยัง
ล็อกได้แล้วทำไมแกไม่ล็อกกันนะ
หลอกได้แต่ว่าหากุญแจมาหลอกนะบอกมีกุญแจ
อ๋อ เนาะ
พรุ่งนี้แกจะลงไป
เอาลักเอาที่นอนเด้อแม่ฮันนี่เด้อ
เออหลักเอาที่นอนหลักเอาตู้
ลักเอาตู้โต๊ะเครื่องแป้งนะ
นะครับ ก็นี่นะครับผิดใจกันยืม
ใครจะมาถือไปเนาะ
ถึงขนาดไม่เข้าไปหาอาบน้ำเลยครับยังเถียงกันแม่มาต่อย
จ้า
น้ำไม่
มาเครียด
สวัสดี
ไหลครับ
กันนะครับ
ค่ะพี่รัฐพี่อ๋อ
เนาะ
น้ำบ้านพี่ออกไม่ไหล
จ้าสวัสดีนะคะ
เอ้า
ทำไม
เอาตกลงแกซ่อม
น้ำไม่ไหล
ก๊อกมันแตก
อ้าว
บ่ซื้อมาซ่อม
ปัญหาเกิดแล้ว
ซื้อมาซ่อมไงต้องไว้เนาะ
โวยวายเถียงกันจนไปตีก๊อกน้ำเลยเหรอ
โอ้โหวันนี้จะได้อาบน้ำไหม
อะไรมันขาด
รถเหยียบเหรอ
ข้อต่อเหรอ
อืม
บอกพี่อ๋อข้อต่อมันเหรอ
อืม
จ่าเอ็มต้องกินลีอา
อืม
เอาพ่อมาต่อยไม่มีเหรอข้อต่อ
แล้วอวบขึ้นนะเนี่ยพี่บอก
เรียบ่ไหน
<laughs> ยังพี่เดี๋ยวผมไปวิ่ง
มันไม่ใช่หรอก
บอกว่า
ก็รถแล้ว
ฮะ
ลุงพลนี่อวบทุกคนค่ะ
บ่ได้ซ้ำเศร้าบ่
บอ ยังมีเห็นอย่างเลย
อ้าวยาวยาวอ้าวค่ะคุณจิราพรนะคะ
พี่ออนพี่รัฐเครียดให้มาเริ่มตีก๊อกน้ำบ่
อืม
ยังไม่ได้ดูคลิปแอดลงวันนี้เลยเหรอ
อ๋อสร้างเศร้าให้เด้อมือเด้อ
ครับ
คะคุณดวงพรรัตน์ไปตามดูนะคะไปตามดูให้หมดเลยนะคะแล้ว
ไม่มีเลย
มีแผนมีแผนเดี๋ยวพ่อ
ก็อย่าข้ามโฆษณานะคะอย่าข้าม
โอเค
จะไป
โฆษณา
นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชม
อืม
โอ้ 909 999ไลค์แล้วแมวหายแล้ว
โฆษณาช่องช่างพงไอเดียชาแนลด้ วยนะครับทุกท่านสวัสดีจ้า
ไม่รบกวนพี่อ๋อแล้วเนาะให้พี่อ๋อ
สงสัยคุณแมวดำไป
นะ
พักผ่อน
เรียกทีมงานมาค่ะพี่เมย์
มาสร้างมาบิว
เรียกทีมงานมาทีมงาน
สายบิว
ถ้าไม่รีบกดไลค์กดแชร์
สายบิว
กลับแล้วครับ
ด้วยนะ
โอเคครับ
พี่รัฐ
มันต้องไป
นึก
ได้
คู่กัน
ว่า
ค่ะ โอ้ยน้องไม้โล
มันต้องไปคู่กันมันถึงจะสนุกมันพี่ไปกับตันมันจะสนุก
นึกว่านะครับทุกท่านเนาะนึกว่าพี่ออกับพี่
ยังไม่จบยังไม่จบ เอาสิ
ขนาดยังเนาะ
รัฐนะ
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันตีกันนะครับ
ปาดถู
จน
จ่าเอ็มต้อง
ก๊อกน้ำ
ใคร
ไว้
แตกเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใคร
จ้า
ฮะ
ตีใคร
เอานึกว่านี่คือนึกว่า
<laughs> ก็เลยมาพิสูจน์
สรุปนะครับทุกท่าน
เราก็เลยมาพิสูจน์หลักฐาน
มาพิสูจน์นะครับ ก็ยังดีกันอยู่นะครับ
ครับไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ
เขาทำอะไรกัน
โอเคนะครับ
พ่อมาต่อย
อะไร
เอางานเข้าแล้ว
อะไร
งานเข้าแล้ว
ฮะ
บ้านนอกบ้าน
ฮะ
เหรอ
คำ
โอ้จ้า
สั่งด่วนคำสั่ง้
โอ กำลังจะบิ้วอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินบิ้วหน้าบ้าน
บิวบิวโบโบอะไร
งานเข้า งานเข้าช่างพงนะครับตอนนี้ งานเข้าช่างพง นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับ ลุงก็สวดมนต์อยู่นะครับซึ่งเอ็มไม่ได้ไปเนาะวันนี้เพราะว่า เหนื่อยนะครับวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยๆเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุงก็รอลุงนะครับรอลุงมาบ้านเดี๋ยวจะรออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ รถใครมานะครับรถใครมา รถใครมา รถใครมาหน้าบ้านลุง รถใครมานะครับ ดึกแล้วนะครับรถใครมา เออดูก่อนอ้าวดับรถแล้วดับรถแล้ว ดูป้ายทะเบียนก่อนอื่นต้องซูมไปที่ป้ายทะเบียนนะครับ ถ้ามีรถ ต้องสงสัยเข้ามานะครับ ดูป้ายทะเบียนนะครับ ผอ พึ่งทอทง8980โอ้จ่าอาร์ตนะครับจ่าอาร์ต นึกว่ารถใครนะครับ อาบน้ำเราอะ
เออ
หมดขึ้นไลฟ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่มือไลฟ์ทำงานครับ FC เข้ามาดูนะครับ ฝนตกเนี่ย ฝนตกหัวตะเศร้า นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านเนาะ ลุงก็สวดมนต์อยู่นู่นนะครับ อาจจะหมดตามเอ้ยเอาง่อยมาบอก
ไป แม่
อ๋อเอาง่อยมา โอเคนะครับคลิปนี้อัปเดตล่าสุดนะครับสถานการณ์ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เราก็ยังเกาะติดอยู่นะครับเราจะเดินทางกลับกันพรุ่งนี้นะครับตอนเที่ยงนะครับโดยประมาณ เพราะว่าจะต้องไปตัดผมนะครับเพราะวันจันทร์ หัวหน้ากำลังพลเน้นย้ำมานะครับ หัวต้องเกรียนนะครับจะตัดวะเนี่ย
ตัด
ตัด
เดี๋ยวค่อยนำ
ที่ว่าตัดอยู่3หมอ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยิงเขา